ต่อนะก็ที่นี่ดีมากนะน่านิยมก็ถ้าเพื่อนๆมาก็แวะมาพักที่นี่ราคาแค่600เองนะคะแล้วก็หน้าที่พักน่ารักมากๆก็ หมูแดง ก็นี่หม้อข้าว น้ำซุป นี่เราก็นั่งเข้ามานั่งที่ร้านข้าวมันไก่แถวที่พักแล้วนะ ร้านนี้ชื่อร้านข้าวมันไก่เวียงสานะคะ ก็ได้มาแล้วนี่ น่ากิน นี่สั่งเป็นเนื้อนอก ได้นะ นี่น้ำจิ้มของเขา น้ำจิ้มของเขาจะเป็นแบบนี้นะ ไม่มีใส่ขิงใส่พริกนะ นี่ เราลองชิมกันนะนี่ เข้มข้น เฮ้ยอร่อยเห็นไหมฉันเลือก ร้านนี้โอเคเดี๋ยวขอไปกินก่อนนะ อร่อยปะ คนเหนือ คนเหนือเหรอ
ลำลำขนาด
น้ำแต้แต้ โอเคไปกินก่อน
พอได้มันไม่แฉะ
ก็เดี๋ยวสั่งหมูกรอบกับไก่ทอดมาชิมดู เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงเขากำลังทำอยู่ โหน่ากินอ่ะ ข้าวหมูกรอบไก่กรอบโอ้ยแต่น้ำนี้น้ำเยอะมากเลยเดี๋ยวลองชิมก่อน หมูกรอบ น้ำราดเข้มข้น ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาที่มิวแลนด์นะคะก็คือมันจะอยู่ ข้างหน้า หน้านิยมเลยคือเป็นที่พักของเราเลยนะคะวันนี้เอ๋สั่งเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะมันชื่อยาวอ่ะเตง อะไรนะ
กินราดชาเขียวแล้ว
<laughs> ไม่รู้มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะก็มันมีแต่ว่าเอ๋เลือกเป็นรสสตรอเบอรี่แล้วก็ราดซอสเป็นชาเขียวเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะน่ากินขนาดไหนแต่ว่าความอร่อยมันอร่อยอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นของไทยเดนมาร์ก แต่ว่าร้านที่นี่เขาทำน่ารักนะนี่
อันนี้มันถังเอาไว้ทำอะไร ถังเก็บความเย็นเหรอครับหรือว่าถังเฉย
มันมีจุดถ่ายรูปน่ารักนะ
ๆอ๋อ
แล้วก็จะมีด้านในด้วย
ของที่ตรงนี้
นี่ มิวแลนด์น่ารักอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเข้ามาเป็น private เนาะ แต่ว่าเราเข้าด้าน นั่งเป็นด้านนอก หวานกับผสมกันอร่อย
จริงอ่ะ
นะคะก็จะเป็นถนนคนเมืองไนท์บาซ่านะคะ อาจจะซื้อของฝากตรงจุดนี้ ก็จะมีอันนี้เราเข้าไปได้เลยนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเสาร์อาทิตย์แต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นถนนคนเดินศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็นี่เลยมิ่งเมือง เป็นไนท์บาซ่านะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้เลยนะคะจะเป็นเฮือนฮอมอ่ะที่เขาเป็นอาหารพื้นเมืองนะถ้าใครมาเห็นเขาว่าต้องมากินกัน
น่าจะเป็นคำเมือง
นี่ก็เป็นเซเว่นนะ จะสังเกตได้เลยนะว่าพวกเซเว่นพวกคาเฟ่อเมซอนหรือว่าพวกไก่ย่างห้าดาวเขาจะทำแบบ ร้านแบบน่ารักมากเลย คือทำดีอะว่างั้นเถอะนี้นะคะเป็นร้านข้าวซอยต้นน้ำนะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย คนเยอะ
ตัวนี้เนาะตัวนั่งในเปล่าวะ
น่าจะ จะเที่ยงแล้วก็เลยแวะเข้ามากิน มื้อเที่ยงก่อนเนาะอันนี้ร้านข้าวซอยต้นน้ำนะที่แบบ ดาราเขาต้องมาแบบเช็คอินที่นี่เดี๋ยวเราสั่งไก่หนึ่งแล้วก็เนื้อหนึ่ง มาแล้วอันนี้ข้าวซอยเนื้อนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของคุณชายเขา อันนี้ก็มาแล้วนะคะข้าวซอยไก่ นี่ข้าวซอยไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิม สิ พี่ชาคิดว่าไงบ้างคะ
ฉันจำรสข้าวซอยไม่ได้แล้ว
อ่ะจริงเหรอ ห่างหายจากบ้านเกิดมานาน
ไม่ค่อยได้กินข้าวซอยก็
ตอนนี้จะเป็นเนื้อให้ดูเนื้อหน่อยเนื้อ
จำรสข้าวซอยไม่ได้แล้วมันต้องเป็นยังไงวะ
อันนี้มันจะเป็นแบบ เป็นหมี่นิ่มกับหมี่กรอบใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเขาก็ชิ้นโต ใส่เครื่องเคียงไปมันก็จะมีหอมแดงแล้วก็ จะมีผักกาดดองบีบมะนาวเข้าไปด้วย ของเอ๋เป็นข้าวซอยไก่นะ เหมือนกันเลยมันจะมีเส้น นิ่มแล้วก็จะเป็นหมี่กรอบนะ แล้วก็จะมีไก่น่องหนึ่งอันนี้ราคา35 บาท เดี๋ยวเราชิมก่อน อร่อยไม่ต้องปรุงแล้ว ไก่เปื่อยมากละลายในปากเลยไก่เปื่อยเขาตุ๋นไก่
เป็นลับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ร้านสเวนเซ่นนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข101
ที่ ในตัวเมืองน่านนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นดอยสะกาด ไปกินของหวานก่อน เริ่มเวียนหัวแล้วเพราะว่าถ่ายรูปเยอะไปหน่อย
อีก 600 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
จริงๆที่นี่วัดเยอะมากแล้วก็ เราก็ไปได้ไม่ครบนะ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย เราโชคดีนะ เนี่ยมาหน้าฝนแต่ว่ายังไม่โดนฝนเลย แบบหนักๆอ่ะ มีแต่แบบปล่อยๆระหว่างทาง แต่ว่าในตัวเมืองวันนี้แดดเปรี้ยงปร้างมากคือร้อน เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะคะสเวนเซ่นแต่ว่าเพื่อนๆคงสงสัยนะ เอ๊ะทำไมจะต้องมากินสเวนเซ่นที่น่าน ก็เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันนะว่าทำไมเราต้องมาสเวนเซ่นที่น่าน นี่ เห็นหรือยังคะว่าทำไมเราต้องมา คือร้านทุกร้านนะ ไม่ว่าจะเป็น ร้านอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแฟรนไชส์แบรนด์ดังๆอ่ะมันจะทำเป็นร้านแบบน่ารักน่ารักอ่ะ คือเหมือนแบบมันเป็น จุดแบบสวยเลยอ่ะ เดี๋ยวดูสเวนเซ่นดิ ร้านน่ารักมากแล้วก็ดูแบบว่า ดู slow life แล้วดูเหมือนแบบ มันน่ารักอะบอกไม่ถูกเดี๋ยวจอดรถกันละกัน ข้างในโอ้โห คนเยอะมาก แต่เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้แล้วกัน เรากินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะออกมาอีกทางด้านหนึ่งนะ ด้านบนเนี่ยมันก็จะมีให้ถ่ายรูปนะคะ เป็นจิตรกรรมฝาผนังจะมีภาพ ปู่ม่านย่าม่านด้วย ซึ่งบอกว่าถ้ามาที่นี่นะ ก็ต้องมาถ่ายรูปคู่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึง อันนี้ก็จะเป็นกำแพงเมือง เก่านะคะนี่
算我疯了，就算我疯了。谎言大家都不适应。
ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นกำแพงนะคะ เมืองเก่าน่านนะคะ พัดลมพัดตลอดเวลาแล้วก็แบบ ถ้าได้กับกาแฟหรือชาสักแก้วนะแล้วนั่งบริเวณนี้ก็จะดีมากๆเลย ง่วงแล้ว อากาศดี อันนี้จะเป็นซุ้มลีลาวดีนะคะ ก็มาถ่ายไม่มีคนเลยค่ะ มาเที่ยววันที่เขาทำงานกันก็จะได้ภาพสวยๆแบบนี้ละค่ะ ก็เราก็เดินผ่านซุ้มนะคะลีลาวดีมาแล้วด้านหลังนี้เลยนะคะ ก็บอกเลยว่าสวยมากๆเลย แล้วก็ไม่มีคนเลยที่สำคัญนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็สำหรับในตัวเมืองน่านนะคะ ก็จะจบที่ซุ้มลีลาวดีตรงนี้นะคะ ในส่วนของการเช็คอินกินแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เอ๋ขอลาไปก่อนละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นดอยสะกาดดีเลยนะคะ เพราะว่าคืนนี้เนี่ยเราพักบนดอย ก็เดี๋ยววันนี้เอ๋ขออนุญาตลาไปก่อนละกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย
ไปแล้ว
<laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ